ข้อนี้ครับมุม เอ บี ซี คำตอบคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ว่าเหตุผลล่ะ เหตุผลของมันคือตรงไหนนะครับ เรามาดูกันก่อนว่า เอ บี ซี เนี่ย เวลาเขาเขียน A B แล้วก็มีหมวกแหลมๆอยู่ข้างบน แหลมๆอยู่บน C B เนี่ย แล้วก็มีตัว C อยู่ข้างๆเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงว่า ตำแหน่งมุมคือตำแหน่งนี้ นะครับตำแหน่งมุมคือตำแหน่งนี้ ที่ครูระบายสีเหลืองให้ นะครับ แล้วมันก็ กางขาออกไปที่ตัว C และตัว A นะครับ A กับ C นี่คือขาที่ทางออกไปนะครับ สิ่งที่โจทย์เขาต้องการรู้ก็คือตำแหน่งนี้ นะครับบางคนก็ เอาปากกามามาร์กไว้เลยนะครับว่าอ๋อโจทย์อยากรู้ตำแหน่งนี้ นะครับ แต่คราวนี้อย่างที่ครูโก้บอกว่าการที่จะได้คำตอบว่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดองศาได้ น้องต้องมีเหตุผลทฤษฎีนะครับข้อนี้เมื่อพิจารณาแล้วกฎข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่ามุมในครึ่งวงกลมหรือเปล่า มีมุมหนึ่ง เท่ากับเก้าสิบองศาใช่หรือเปล่าข้อนี้ไม่ใช่ ดูหน้าตาโจทย์ดิ มันอยู่เต็มวงกลมด้วยซ้ำมันไม่ได้อยู่ในครึ่งวงกลมถ้าโจทย์ไหนบอกว่าเป็นมุมเป็นมุมที่อยู่ในครึ่งวงกลมมันจะเป็นลักษณะภาพประมาณนี้ แล้วมันจะมีจุดครึ่งหนึ่งอยู่แล้วมันจะมีภาพอยู่อย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ย เห็นปะภาพเนี้ยสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยมันอยู่ในครึ่งหนึ่งของวงกลมแต่อันนี้มันเต็มปึ๊กเลยเห็นปะ อ่าคราวนี้ กฎข้อที่หนึ่งอย่างที่ครูสอนไปเราก็ตัดทิ้งนะครับแล้วก็มาไล่ต่อกฎข้อที่สองใช่หรือเปล่านะ กฎข้อที่สองบอกว่ามุม ที่จุดศูนย์กลาง เท่ากับสองเท่า ของมุม ที่เส้นรอบวงอ่าคราวนี้เรามาทำความรู้จัก มุมไหนเขาเรียกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางคือตรงไหนวะ คำว่าจุดศูนย์กลางก็คือตรงนี้ จุดศูนย์กลาง มุมที่จุดศูนย์กลางก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับ แหลมแหลมมันจิ้มไปที่ตรงกลางเขาเรียกว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง พอเรารู้มุมเสร็จเราต้องรู้ขาของมันแหกออกมาปาดปาดเข้าไปอย่างนี้เป็นท่านี้เลย นะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางมีค่าเป็นหนึ่งร้อยสี่ รู้จักแล้วนะมุมที่จุดศูนย์กลางนะ คราวนี้ นี่มุมที่จุดศูนย์กลางคือตรงนี้ มุมที่เส้นรอบวงล่ะ ก็คือแหลมๆเหมือนกันไปทิ่มอยู่ตรงรอบๆของวงกลม ไม่ว่าตำแหน่งไหนของวงกลมก็ตาม ไปพบว่ามันอยู่ตรงตำแหน่งนี้จิ้มอยู่ตรงนี้ แล้วก็กางขามาปาด ปาด นะครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่าเข้าสูตรเลยว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง ก็คือ สีชมพูก็คือหนึ่งร้อยสี่จะเป็นสองเท่า ของมุมที่เส้นรอบวงนะครับก็คือ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งใช่ไหม เอาหนึ่งร้อยสี่หารสอง ได้ห้าสิบสอง หมายถึงว่าเรา เรามองเห็นว่า ทฤษฎีบท เข้าสองมันเข้าเขาเราก็ใส่ตัวเลขไป ว่าห้าสิบสอง แต่ว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นสิ พอพอมันได้มาเสร็จปุ๊บ มันยังหาตัว B ไม่ได้ เราก็ต้องไปไล่ต่อว่ากฎข้อที่สามหรือเปล่า นะครับ บอกว่ามุม ที่เส้นรอบวง ที่รองรับ ส่วนโค้ง เดียวกัน จะเท่ากัน แสดงว่าต้องมีมุมที่เส้นรอบวงสองมุม ปรากฏว่าในรูปนี้มันมีมุมที่เส้นรอบวงอยู่แค่อันเดียว นะครับเพราะในความหมายของข้อสามคือต้องมีสองอันนะครับ ที่มันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันอันนี้ก็ไม่เข้าเกณฑ์ก็ตัดทิ้งไป แล้วก็มาดูกฎข้อที่สี่ พูดถึงเรื่องสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม อ่าอันเนี้ยเข้าเขา มองเห็นสี่เหลี่ยมไหม ตืส ตืส ตืสตืสสี่เหลี่ยมป่ะใช่นะเออ สี่เหลี่ยมนี้แนบในวงกลม นะครับ มุมตรงข้าม รวมกัน ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา มุมตรงข้ามคืออะไร มุมนี้ตรงข้ามกับมุมนี้ มุมนี้ อ่ามุมนี้ก็จะตรงข้ามกับมุมนี้ ดังนั้นมุมห้าสิบสองตรงข้ามกับมุมนี้ นะครับเขาบอกว่าจะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นมุมนี้ก็ต้องเอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบห้าสิบสอง จึงมีค่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีคำถามถามว่าครูขาครูครับผมไม่ได้ใช้ทฤษฎีเหมือนกับครูผมจะผิดไหมครับ ครูก็จะตอบว่า ไม่ ไม่ได้ฟิกว่าต้องตอบตามทฤษฎีครู ถ้าน้องในเรื่องหนึ่งรูปน้องอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันแต่ น้องต้องให้เหตุผลได้ว่าน้องคิดมาจากอะไร นะครับครูให้ ครับ การเรียนคณิตศาสตร์มันสอนให้เราเป็นคนมีเหตุผลเราต้องตอบเหตุผลได้ไม่ใช่บอกว่าเออกะกะเอาอะครูมองมองดูมันเท่าอย่างนี้ไม่เอา นะครับซึ่งข้อนี้ มันมีวิธีคิดได้หลายแบบ แต่ครูจังจะยังไม่เอาวิธีคิดที่สองมาให้ดูครูจะเอาแค่วิธีคิดเดียวให้ดูก่อน นะครับเพื่อจะได้ไม่สับสน แต่ถ้าใครคิดวิธีของตัวเอง แล้วได้คำตอบตรง และมั่นใจในเหตุผลของเรา ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับเหตุผลของครู ครูก็เชื่อว่าเป็นวิธีคิดที่ถูกครูมั่นใจว่าน้องน่าจะคิดถูก ถ้าน้องไม่ได้กะกะมั่วๆเอานะ ครับ ผ่านมาหนึ่งข้อ ต่อมาข้อที่สอง ครูจะให้เราอ่ะ ครูเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยยังไม่เคยทำโจทย์นี้มาก่อนหรอกมั้ง นะครับ ครูจะให้ลองทำ สักนาทีสองนาทีดูรูปก่อน ก่อนที่ครูจะเฉลย เวลาเฉลยครูก็จะไม่ได้บอกว่าตอบเท่าไหร่แล้วก็จบครูจะพยายามอธิบายคำเฉลยด้วยเหตุผล ซึ่งครูก็อยากจะให้พวกเรามีเหตุผลในการอธิบายคำตอบด้วยเช่นกันนะ นะครับเพราะว่าเวลาเรียนที่โรงเรียนบางทีมันก็จะมีบทบรรยายให้เขียนบรรยาย เป็นข้อๆนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเวลาสอบอ่ะมันจะเป็นหัวข้อใหญ่มันจะเช็คคะแนนให้คะแนนเยอะ เพราะว่าเป็นข้อเขียน ครับจะได้ฝึกเขียนด้วย จากรูป บี เอ ซี เท่ากับ สี่สิบเจ็ด องศา เอ อี ดี เท่ากับ หนึ่งร้อย องศา จงหาค่าของ เอ ซี ดี เอ ซี ดี คือตำแหน่งนี้ เอ ซี ดี นะครับ โจทย์อยากรู้ตรงเนี้ย มุมตรงเนี้ย ว่ามันเท่าไหร่ อ่ะให้ดูรูปสักครู่หนึ่งนะครับ ครูใส่ช้อยให้เผื่อบางคน จะได้แอบเฉลยด้วยตัวเองนะครับ สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แล้วก็ห้า หก หก สำหรับใครที่คำนวณอยู่ แล้วมีเราไม่มั่นใจ นะครับ ในสี่ช้อยนี้มีคำตอบ ถ้าน้องมีคำตอบตรงก็มีสิทธิ์ลุ้นว่าถูก ครับ แต่ถ้าคำตอบมันไม่มีก็ไปคิดใหม่ ครับ เวลาทำก็ไล่ทฤษฎีเหมือนเดิมครับบรรทัดแรกในทฤษฎีที่หนึ่งบอกว่า รูป ที่อยู่ในครึ่งวงกลมจะมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก เรามองไปที่รูป โอ้โห จุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่รูปมันเต็มนี่เลยชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งแสดงว่ากฎข้อที่หนึ่งไม่ใช่ละ กฎข้อที่หนึ่งครูตัดทิ้ง กฎข้อที่สอง มุมที่จุดศูนย์กลาง มีค่าเป็นสองเท่าของมุมที่เส้นรอบวง น้องว่าใช้ทฤษฎีนี้ได้ไหม ก็กลับมาที่มุมที่จุดศูนย์กลางตรงไหนอ่ะคือมุมที่จุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นมีแหลมๆอะไรมาจิ้มอยู่ตรงจุดศูนย์กลางเลยแสดงว่าข้อนี้ก็ ไม่มีครับไม่มีมุมที่จุดศูนย์กลางครับ อันนี้ครูผ่านไปเร็วๆแล้วนะเพราะว่าถือว่าเวลาเราทำเรามี ตัวคัมภีร์อันนั้นไล่อยู่นะอันนี้เปิดไปกฎข้อที่สามที่ครูให้จด มุมที่เส้นรอบวงที่รองรับส่วนโค้งเดียวกันมีค่าเท่ากัน มุมที่เส้นรอบวงที่รองรับส่วนโค้งเดียวกันมีค่าเท่ากัน ครู มองเห็น เป็นอันนี้แหละครับ มุม ที่ส่วนโค้ง เดียว มุมที่ส่วนโค้งที่ เอ้ยไม่ใช่เอ่อมุมที่เส้นรอบวงมุมที่ เส้นรอบวง ที่รองรับ ส่วนโค้งเดียวกันเท่ากัน ครูบอกไปแล้วว่ามุมที่เส้นรอบวงก็คือไอ้แหลมๆมันไปจิ้มที่รอบวงเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นมุมที่เส้นรอบวง ตรงนี้ก็เป็นมุมที่เส้นรอบวงตรงนี้ก็เป็นมุมที่เส้นรอบวง ตรงนี้ก็เป็นมุมที่เส้นรอบวง นะครับแต่คราวนี้ คำว่ารองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันคืออะไรคำว่ารองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันดูนะครับ นี่คือมุมที่เส้นรอบวง ให้ดูตำแหน่งขาถ่างเนี่ยเหมือนคนเหมือนเรายืนแล้วตรงนี้ขาเราอะเขากางขาออกมานี่เท้าเรา ให้ดูที่หมุดนี้ จำหมุดนี้ไว้นะ หมุดกลมๆสองอันขาถ่างนี้นะ ถ้ารูปนี้มันถ่างมาอย่างนี้นะ การที่รูปไหนจะถือว่าอยู่ในส่วนโค้งเดียวกันจะต้องมาถ่างตรงตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งครูพบว่า นี่ครับ เห็นไหม ตัว D dog ก็ถ่างถ่างมาที่จุดเดียวกันนะครับครูกำหนดจุดให้ นี่ C กับ D เป็นจุดขาถ่างคือส่วนโค้งนั่นแหละ คำว่าส่วนโค้งเดียวกันก็คือจุดเนี้ย ถ่างมาเหมือนกัน คำว่าส่วนโค้งเดียวกันก็คือตรงนี้ ที่อยู่ในตำแหน่งขาถ่างเนี่ย มันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งมันก็ตรงกับรูปนี้ ถ่างเดียวกันเห็นไหม อ่านะครับมันจะเท่ากันเราก็เติมเข้าไปเลยครับว่าตรงนี้เป็นสี่สิบเจ็ด อ่า คราวนี้ถ้าน้องบอกว่าครูมุมที่จุดอ่าที่เส้นรอบวงก็คือชิ้นนี้ จุดขาถ่างคือตรงนี้ส่วนโค้งคือตรงนี้อันนี้ก็ใช่ครู ถ่างเดียวกันเลยส่วนโค้งเดียวกัน แต่ครูไม่รู้ค่าตรงนี้เลยไงครูยังไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ ใช่ป่ะครูก็เลยยังไม่เอามาใช้ นะครับ คราวนี้ พอถึงจุดตรงนี้เสร็จปุ๊บอ้าวหมดหรือยัง กฎข้อที่สี่ สี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม มุมตรงข้ามจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาปรากฏว่ารูปนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยม มันเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็ตัดทิ้งอีก หมดแล้ว นะครับเราเว้นเว้นสูตรพิเศษข้อห้าไว้หมดแล้วทำไงดีนะครับ ถ้าแพนเค้กหรือเก้าเห็นว่ามันหมดแล้วแพนเค้กกับเก้าอาจจะไปมองดูว่าเฮ้ยมันมีกฎเสริมข้ออะไรวะที่มันใช้ได้นะครับ บางคนประทับใจกับสูตร มุมตรงมากเลยครับมุมตรงมาข้อที่หนึ่งเลยมุมพระอาทิตย์ครึ่ง แล้วเขาก็ประทับใจคือแบบ เก่งมากในการมองเขาก็จะมองเห็นว่า แวบ ตรงนี้เป็นเส้นน้ำแล้วก็ตรงนี้ถ้ามันวาดมาแล้วมันก็โค้งมาถึงตรงนี้มันจะต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหม แต่ว่ามันวิ่งมาถึงตรงนี้มันร้อยหนึ่ง แสดงว่ามันขาดอีกแปดสิบนะครับ น้องท่านนั้นจึงรู้ว่าตรงนี้เป็น แปดสิบ ด้วยเหตุผลว่ามันเป็นมุมตรง นะครับตอนนี้ครูยังไม่สอนเขียนบรรยายนะครูอธิบายด้วยปากเปล่าก่อนเพราะว่า เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสมาเจอเรื่องนี้ครูจะสอนเขียนบรรยายนะครับแต่อันนี้ครูมอบหลักการให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าพวกเรายังจำสูตรไม่ค่อยได้ เขียนหลักการไปมันจะช้า นะครับเคลียร์ไหมครับ แปดสิบมาจากเหตุผลว่าเป็นมุมตรง นะครับ แล้วพอเราพอพอดูตรงนี้เสร็จปุ๊บ มีคนคนหนึ่งเขาอาจจะมองเห็นว่าครูครับ ในกฎของ ทฤษฎีเสริมของครูอ่ะมันมีอันนึงที่บอกว่าสามเหลี่ยมอ่ะมันมีมุมรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบผมมองเห็นอย่างนี้ครับหนูมองเห็นอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะครู เนี่ยครูมันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ใช่เลยครับเห็นยัง ตรงนี้แปดสิบองศาเอานี้สี่สิบเจ็ดองศาเราจะหาตรงนี้ได้ง่ายไหม ในการหา เราก็ใช้สูตร ของสามเหลี่ยมที่มี มุมรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราก็จับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตั้งแล้วก็ลบด้วยมุมที่เหลือแหละ ลบแปดสิบลบสี่สิบเจ็ดนะแล้วได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ ห้าสิบสาม จบครับ